สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเฮียอั๋นลุงเท่งนะครับ วันนี้จะมาอาสอนวิธีการคำนวณดอกเบี้ยทบต้นหรือค่า อี เอ อาร์ กันนะครับ จากสูตร อี เอ อาร์ เท่ากับ หนึ่ง บวกกับ R ส่วน N นะครับ ยกกำลัง N คูณ P ลบหนึ่งนะครับ นี่คือตามสูตรนี้เลยนะครับ R คืออะไร R คือผลตอบแทนนะครับ ที่ให้มานะครับ N คืออะไร N ก็คือจำนวนครั้งที่เราเข้าไปทบนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ต่อมา ถ้าดอกเบี้ยเราปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะแต่แบ่งจ่ายครั้งละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ สองครั้งเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะมาคำนวณกัน ถ้าเขาจ่ายดอกเบี้ยเราสองครั้ง ตามสูตรก็คือจากยกสูตรเดิมมาเลยนะครับ ก็คือ อี เอ อาร์ เท่ากับ หนึ่ง บวก R ส่วน N นะครับ ทั้ง ทั้งหมดเนี่ยยกกำลัง N คูณกับจำนวนปีที่เราลง ที่เราอ่าฝากหรือลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ลบหนึ่งนะครับ เติมเข้าไปเลย อ้าว หนึ่งนะครับ บวก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ อ่า ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ มาจากไหนนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ก็คือมาจากดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับ เอามาหารไว้ก่อน อ่า นะครับ เราก็ใส่เข้าไปเป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ หาร n n ก็คือจำนวนครั้งที่ทบเข้าไปในหนึ่งปีนะครับ ก็คือ สอง สองครั้งที่เราทบ อ่า หนึ่งปีเข้าไปนะครับ เอามาลบหนึ่งอีกครั้งนึง อ้าว แทนสูตรแล้ว หลังจากนั้นเริ่มคำนวณทีละก้อนนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ หารสอง ได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ เอามายกกำลังสองคูณหนึ่งปี หนึ่ง ได้สองเหมือนเดิมนะครับ เอามาลบหนึ่ง ในก้อนที่หนึ่งนะครับ ได้ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ยกกำลังสองลบหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นยกกำลังเรียบร้อยแล้วได้ หนึ่งจุดศูนย์สองห้า เอามาลบหนึ่งนะครับ เหลือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์สองห้า ทำเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วดอกเบี้ยที่เราจะได้เท่ากับ สิบจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือ อี เอ อาร์ นะครับ สวัสดีครับ